สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทางร้านประกิจรถไถกันอีกแล้ว มื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดเอ่อกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดครับอ่าเป็นมือที่ว่า มือเขาพรรษานั่นแหละเนาะเป็นนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งรถไถอยู่สองคัน เป็นรถไถสามสิบหกแรงทั้งสองคันนั่นล่ะ ราคาใกล้เคียงกันก็เลยเดี๋ยวเอามาลองให้เบิ่งทั้งสองคันพี่น้องว่าสิมักคันใดแน่ พิเศษก็คือว่าสองคันนี่ราคาบ่แพงราคาบ่แพงราคาบ่แพงเพราะหยังเพราะส่วนหนึ่งเกิดจากที่ว่า ช่วงนี้ มันบ่แม่นฤดูทำนา อ่ารถมันก็เลยราคาลงมารถมันเลยราคาลงมา มันบ่แม่นว่ารถบ่ดีเด้ รถดี พอใช้งานเลยล่ะ แต่ว่า มันบ่แม่นฤดูทำนามันก็เลยต้องถูกแน่ คันแม่นว่าผู้ใดมีเงินมีทอง ซื้อรถไปช่วงนี้ดีครับผมซื้อรถไปช่วงนี้ดี เพราะว่าหยังเพราะว่าคันแม่นว่าเป็นรถไถคันแม่นว่าฮอดฤดูมันจังซี่นะหลังปีใหม่จังซี่นี่รถพวกนี้ราคาถีบขึ้นเอ่อคันละหลายหมื่นเลย เหมือนกับอีกจักหน่อยนี่รถเกี่ยวก็สิเริ่มแพง เริ่มสิเริ่มแพงแล้วล่ะเริ่มเริ่มมีราคาแล้วเพราะหยังเพราะใกล้สิฮอดฤดูเพราะสิฮอดอ่าเวลามันแล้ว แต่ว่าคันแม่นว่า พูดถึงว่าเกี่ยวข้าวแล้วหลังปีใหม่จังซี้ หลังปีใหม่จังซั่นจังซั่นจังซี้ รถเกี่ยวก็สิถูกลงเพราะหยังเพราะเกี่ยวข้าวแล้วไงเกี่ยวข้าวแล้วบางคนนี่เขาเริ่มสิขายออกเหมือนกันกับรถไถเฮ็ดนาแล้ว ก็สิขายออกรถไถเลยช่วงนี้เลยถูกเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลอ่า มาเบิ่งกันเลยครับคันแรกเป็นไงโอ้โหหลายใหญ่ห่างแฮงเลย คันนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด แอล สามหกศูนย์แปดคันนี้ประมาณปี ห้าห้าหกบ่ได้เห็นเล่มประมาณนี้ก่อนมันหน้าภาพ เบิ่งจากเบิ่งจากจากกล้องอิหยังเรียบร้อยแล้ว สีสัน เดิมหมดคันเลยพี่น้องเด้อสีสันมันเดิมสีเลยมาเบิ่ง สีสันเดิมเลยครับนี่ คันไปมองมันมีนี่ยังงามๆอยู่เลยยังเดิมสีสันฝากระโปรงกระโปรงเดิมหมดเลย ไอ้ หลังคานี่เปลี่ยนให้ไหมบอบเปลี่ยนให้ไหม ท่อนคาตัดแล้ว ยาง ด้านหน้านี่เหลือแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้านด้านหลังนี่ก็ ด้านหลังนี่ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นละ ซ้ำยางใหม่สิทั้งสี่เส้นโอตัวนี้ทั้งสี่เส้นพี่น้องคันนี้ คันนี้โอตัวนี้ทั้งสี่เส้น ผานหน้าก็ดีมาเบิ่งผานหลัง ผานหลังนี่เป็นผานสองสองหกอีโพครับใบยังหนาๆอยู่เลย ใบยังหนาอยู่ครับใบยังหนาอยู่ ขี้เมาก็ยังดีบูสลายยังดีด้านหลังสาซานครับผม ซีลล้อหลังบอลเคยเปลี่ยนทั้งสองขางนะพี่น้องเด้อซีลล้อหลังบอลเคยเปลี่ยนฝาหายบอลเคยแก่คันนี้โอ้ ดีของเพิ่นอยู่ เดี๋ยวสิร้องครับร้องลุยขี้ต้มให้เบิ่งช่วงนี้ลุยขี้ต้มอย่างเดียว ลูกน้องมีหน้าที่ล้างล้างไป มา ลูกพี่เอาลุยขี้ต้มลูกน้องเอาล่าง เออลืมบอกไปว่าสีสันตรงนี้บ่ค่อยงามเด้อเพราะมาเบิ่งไกลๆครับ เพราะหยัง เพราะว่าเจ้าของเก่านี่เพิ่นเอาเอาไอ้ลักษณะคือกับแบบแป้งทาสีมาทาน่ะนะ แป้งทาสีมาทานี่ห้อยสีหูเลยนะแป้งทาสีแต่ตรงสีเดิมๆสีสันเดิมอยู่ครับสีสันเดิม ให้พี่น้องเห็นก่อน โอ้ แฮงดีพี่น้องแฮงดีเลย ไปตรงนี้นะพี่น้องเด้อ อู้แฮงดีคันนี้แฮงดีขับมวน คำแม่น้ำฝุ่นๆน้ำไงๆฝุ่นๆไงๆนี่ผมอาจสิร้องบ่แฮง เพราะมันไงของดังแต่ว่าขี้ต้มนี่ผมมักโพดผมสิร้องแฮงๆให้พี่น้องเบิ่งเลย ร้องแฮงนี่มันเป็นหยังมัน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 บ่งบอกถึงหยังเบิ่งบอกถึงกำลังของรถ เวลาดันดินเวลาไถนี่มันสู่ตีนบอกคำแม่นะอันไหนดันจำใดจำหนึ่งนี่รถดับนี่อันนั้นถือคือบ่ค่อยแฮงหรอกอันนี้ถือว่าแฮงดีครับผ่านได้ครับนี่ ลูกปืนแน่นดีครับ ลูกหมากแน่น ลูกปืนทางนี้ก็แน่นนี่ครับลูกหมากก็แน่นดี คันนี้ อุปกรณ์ดันดินหน้าผานหลัง สภาพแบบนี้เครื่อง ดีเกียร์ดีแฮงดี ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทได้พี่น้องเด้อ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เฉพาะ ช่วงนี้ได้ครับไม่ได้เป็นช่วง หน้าหน้านี่ผมว่าอยู่สองหกได้อยู่ในคันนี้สองหกได้ ตอนนี้ผม สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนี่ผมกะ ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรคือเก่า เนาะราคานี่ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรคือเก่า คันแม่นะบอกก็เป็น เอฟ ซี ผม เบิ้งคลิปนี้เบิ้งคลิปวันที่ยี่สิบเอ็ด พิเศษให้เลย ลดให้อีก หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทเด้อพี่น้องเด้อต้องบอกว่าเบิ้งคลิปวันที่ยี่สิบเอ็ดคันแม่นะได้เบิ้งคลิปนี้หรือเบิ้งของแท้นี่แม่นวันที่ยี่สิบเอ็ด หนึ่งหมื่น บาท ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรคือเก่า เนี่ยโปรโมชั่นอีกแล้ว สุดยอดแฮง คันนี้เป็น แอล สามสิบหก คือกันคันนี้ประมาณปีห้า ห้าสามถึงห้าสี่ พอหยัง คันนั้นเป็นกองใหญ่นะพี่น้องเนาะอ่าสังเกตกอง นี่คันนี้เป็นกองใหญ่กองแบบนี้ดี คันนี้เป็นยังยังเป็นกองหน่อยอยู่เป็นกองกิบอยู่เป็นกองเป็นกองเป็นกองสิบอยู่ มันมักหลวมมันมักหลุดอันนี้เพิ่น เจ้าของเก่าเพิ่นเอาไอ้น็อตยิงไว้แต่ว่าก็บ่ได้เป็นหยังดอก เพราะว่าบัดยามนั้นก็ ปลดออกเป่าคือเก่า แต่ว่าใบดันนี่กระบอกใบดันมีดนี่ มันใหม่แล้วมันเป็นรุ่น รุ่นหลังแล้วก็เลยว่าคิดว่าน่าจะเป็นปีห้าสามถึงห้าสี่ คันนี้ เพราะว่าบางคันนี่คันเป็นกองน้อยแล้วก็บอกใบดันดินนี่ยัง ยังเป็นตัวเก่าอยู่นี่มันสิเป็นรุ่นเก่า อันนี้น่าสิเป็น ปีห้าสามห้าสี่นี่แหละ บ่ได้เบิ่งเล่ม ยางหน้า เหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ยางหลังนี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คันนี้ยางหลังเปลี่ยนให้ใหม่สองคันนี่เลือกคันใดก็ได้ยางนี้ทั้งสี่เส้น ทั้งสองคัน ยางหลังนี่ยังเป็นน้ำหนามอยู่เลยผมเปลี่ยนให้ใหม่อันนี้เป็นยางของซุปเปอร์สโตน มาพร้อมกับดันดินหนากับผานหลัง มาพร้อมกับดันดินหนาผานหลังผานหลังนี่ผานหาครับสองสองห้าอีโป สองสองห้าอีโปด้านหลังสาสานดีนะพี่น้องเด้อด้านหลังสาสานดี ยังดีอยู่คันนี้ท่อนคาจะตัดแล้วคือกัน ท่อนคาตัดแล้วคือกันสีสัน สู่คันนั้นบ่ได้ คันนั้นสีสันสีงามกว่า คันนี้สีสันบ่ค่อยงามอ่ายังยังบ่สดเท่าคันนั้นปานใด แต่ว่ามาเบิ่งเครื่องกันก่อน มา งามนะครับ ทำยังไงเลยพี่น้องเด้อ ลูกปืนนี่แน่นดีอยู่ครับ ลูกหมากก็แน่นดีอยู่ ลูกปืนอันนี้ก็แน่นดี ลูกหมากก็แน่นดี เอ่อคันนี้ จากที่แล่นในถนน มีเสียงหอนกว่าคันนี้แน่ เสียงหอนจาก เกียร์นั่นแหละก็คือเวลาแล่นในถนนมีเสียงหอนโวดๆขึ้นมา กำลังสู้คันนี้บ่ได้ สังเกตจากการดันหนักๆเกียร์สองดับ นี่แหละ ดันเกียร์สองดับนี่ก็คือแบบ ดันหนักๆคือผมนี่นะดันดันเต็มใบแล้วก็ในขี้ตมจังซี่นี่ มันเป็นสิ่งที่แบบว่า อยากให้พี่น้องได้มาลองรถ เขาจะได้ฮู้ว่าอ๋อเขาคันว่าที่ว่ากำลังมัน มันบ่ได้ มันบ่แฮงมันหมายความว่าจังไดถามว่าพอใส่บ่พอใส่อยู่เด้มันบ่แม่นบ่พอใส่เด้แค่ว่ากำลังมันบ่ได้ผมก็ต้องบอกว่าบ่ได้นะเสผมตัวว่าดีสำคัญเลยมันไปบ่ได้เพราะว่าตอนผมดันดันเกียร์สองดันในลักษณะเดียวกันคันนี้ดับแต่ดันเกียร์หนึ่งบ่เป็นหยังแสดงว่ากำลังคันนี้เนี่ยอ่าบ่ได้เก้าสิบละคันนั้นผมว่ากำลังยังได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่คันนี้อาจจะได้แปดสิบอ่าประมาณนี้นี่ละสาเหตุที่บอกว่าผมบอกว่าซื้อรถไถต้องได้ลองเพราะหยังเพราะจังซี่ราคาคันนี้เท่าไหร่ราคาคันนี้สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทอ่าต่างจากคันนั้นเท่าไหร่ต่างจากคันนั้นอยู่สองสามหมื่นต่างจากคันนั้นอยู่สองสามหมื่นคันนี้เอ่อลดได้บ่หลายเด้อ <laughs> ดำราคาให้เลยสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องคันนั้นสองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทเอ่อแต่ว่าเดี๋ยวยางงามทั้งคู่ยางงามทั้งคู่ก็มีรถตักให้เบิ่งอยู่คันหนึ่งนั่นรถตักรถตัก แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดเป็นรถไว้ตักดินตักทรายตักตักอีหยังก่อตักขี้งัวแบบว่าหมู่เพิ่นเลี้ยงงัวฟาร์มงัวหยังสินะตักมันตักหยังได้หมดทุกอย่างราคาสามแสนกว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อมีเวลาก็สอบโทรสอบถามเบิ่งเอาสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ที่สองคันมื้อนี้สองคันฝากไว้ทั้งสองคันนี่คือว่าเอ่อสามสิบหกแรงสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามสิบหกแรงสองแสนสี่หมื่นห้าพันผู้ใดไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงโทรหาเลยครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดหนึ่งก็จะศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดแปดหกแปดสี่ศูนย์หกห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ห้าแม่นบ่เออกะนี่ละเดี๋ยวไอ้คำแม่นจังใดกะผมก็สิเอาคันนั่นมาลองให้เบิ่งมื้อหลังอืมมื้อนี้บ่หลายอย่างห่างเสื้อสมองสมองไปมื้อละฝากไว้ครับร้านประกิตรถไถแล้วก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามรับชมรับฟังที่ว่ากดไลค์กดแชร์ให้คลิปวันที่ยี่สิบเอ็ดครับแม่นะผู้ใดเป็น เอฟ ซี แท้บอกว่าเบิ่งคลิปวันที่ยี่สิบเอ็ดมาแล้วมาขอรถคันนั้นได้เลยหนึ่งหมื่นคันนั้นเด้อพี่น้องเด้อคันนั้นเด้อหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นขอบคุณหลายครับที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ขอบคุณครับสวัสดีครับ